สวัสดีครับท่านพี่น้องชาววันจันทร์ทุกคนทุกท่าน กลับมาพบกันอีกแล้วครับ ในวันนี้จะเป็นการ พยากรณ์เรื่องราวของท่านพี่น้องชาววันจันทร์ประจำปี พุทธศักราช 2566 กันละ สำหรับการพยากรณ์นี้ก็จะพยากรณ์กันด้วย ตำราเลข7ตัวเป็นตำราแห่งดวงดาว เลขก็คือดวงดาวครับ เราจะมาดูกันว่าในปีนี้ ดวงดาวเขาจะบอกว่าความเป็นไปต่างๆของท่าน ในปีนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ท่านทั้งหลาย เริ่มกันอย่างนี้เขาบอกว่าในปีนี้ ดวงดาวได้บ่งชี้ว่า พี่น้องชาววันจันทร์ เกี่ยวกับเรื่องการงานต่างๆของท่านเนี่ยดีมาก จะได้รับความสำเร็จความก้าวหน้าในเรื่องการงาน หรือคนที่ ค้าขายประกอบธุรกิจต่างๆนานาเนี่ย ก็จะได้รับความสำเร็จเช่นกัน ดังนั้น เมื่อการงานทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านประกอบอยู่ดีเนี่ย ก็จะทำให้การเงินดีขึ้น ปีนี้ จะมีเงินทองจับจ่ายใช้สอย คล่องมือ และก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่พิเศษ เพิ่มพูนเข้ามา นั่นคือว่าถ้าคนที่มีงานประจำ ก็อาจจะมี จ็อบพิเศษเข้ามา ทำให้เพิ่มรายได้ หรือว่า บางรายท่านก็อาจจะได้พบ แนวทางในการทำมาหากินใหม่ๆที่จะเพิ่มพูนรายได้พบธุรกิจใหม่ๆก็จะได้รับความสำเร็จเช่นกัน คือจะมีเงินพิเศษเข้ามาอยู่เรื่อยๆนอกเหนือจาก เงินประจำที่ท่าน ทำงานอยู่หรือค้าขายหรือทำธุรกิจเนี่ยมันจะมีรายได้เพิ่มเข้ามา นอกเหนือจากเงินพิเศษที่เป็นงานพิเศษเพิ่มเข้ามาเนี่ย ในดวงปีนี้เขาบอกมีโชคลาภอยู่เหมือนกัน พอโชคลาภก็เป็นเงินที่ได้มาแบบพิเศษพิเศษเหมือนกัน แต่โชคลาภที่ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นโชคลาภที่ใหญ่โตอะไร อาจจะถูก2ตัวบ้าง3ตัวบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็มีอยู่บ่อยๆถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โชคใหญ่แต่ก็มักจะได้อยู่เรื่อยๆกินน้อยๆแต่กินนานๆอะไรอย่างนี้เป็นต้น ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ และก็โดยเฉพาะ อาชีพ อีกอย่างหนึ่งที่คนวันจันทร์ทำอยู่เนี่ย จะถูกโฉลกจะดีมากคือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวกเด็กๆนะ หรือว่าท่านจะ ค้าขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆนี่ ก็จะได้ผลดีมากรวมทั้งคนที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายรถยนต์จะเป็นเซลล์ก็แล้วแต่นะ เกี่ยวกับค้าขายรถยนต์รวมทั้ง ธุรกิจต่างๆที่ เกี่ยวเนื่องด้วย รถยนต์ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะ เช่นอาจจะเป็นพวกช่างที่ตกแต่งรถติดฟิล์มกรองแสง และอื่นๆไม่ว่าจะด้านใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์เนี่ยดีหมดครับอันนี้เป็นแบบอาชีพที่ถูกโฉลกของคนวันจันทร์ ในปีนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ทีนี้ในเรื่องต่อมาก็เกี่ยวกับเรื่องของความรักครับเป็นอย่างไร ท่านกล่าวว่าความรักในปีนี้ มักจะยุ่งยากไม่ค่อยดีมีปัญหาพอสมควรเลยทีเดียว ในกรณีแรก ก็คือว่า อาจจะมีคนมา แอบรักแอบชอบท่าน ทีนี้เมื่อมีคนมาแอบรักแอบชอบท่านเนี่ยกว่าท่านจะรู้ ก็ แหมไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน อ้าวตาคนนี้หรือ ยายคนนี้หรือมารักมาชอบฉัน ซึ่งท่านจะชอบด้วยหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่นะ จะถูกสเปคหรือไม่ถูกสเปคนี่ก็ สุดแล้วแต่ท่าน จะพิจารณาก็แล้วกันแต่มันจะมี กรณีแบบนี้ ส่วนในกรณีถัดต่อไปก็จะเป็นกรณีเกี่ยวกับเรื่องของว่า ระวังจะเป็นรักซ้อนรักหรือว่า มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เกิดปัญหายุ่งยากวุ่นวายขึ้นได้ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ แหมบางทีใครมารักมาชอบเราก็ต้อง ถ้ามี แฟนประจำอยู่แล้วมีคนของเราอยู่แล้วก็ต้องบอกให้ดีนะครับปฏิเสธให้ดีแต่ มันมักจะเจอแบบคนจะเข้ามายุ่งเกี่ยวทำให้เกิดความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องความรักเหมือนกัน ในกรณีสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยเขาบอกว่า ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย จะ ไม่เห็นด้วย จะขัดแย้ง เกี่ยวกับเรื่องความรักที่เรามีคือหมายความว่าคนที่ อยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในการปกครองและมีความรักเนี่ยผู้ใหญ่จะไม่เห็นด้วย แต่มันก็ ระวังยากนะครับท่านจะไม่เห็นด้วยก็คือไม่เห็นด้วยแต่ทีนี้ จริงๆแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ไม่ได้มาแต่งกับเราด้วยนะครับ เราก็พิจารณาเอาเอง แต่อย่างไรก็ตามนะก็ควรที่จะ เอาเหตุผลที่ว่าเขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยอย่างไรมาพิจารณาอันนี้ก็ สุดแล้วแต่ท่านนะครับแต่มันก็จะมี ยุ่งๆมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่เหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยในปีนี้ ปี 2566 นี่อาจจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ เช่นว่าอาจจะมีการตกแต่งซ่อมแซมใหม่ก็ได้ คือ ดูๆแล้วเนี่ย สีมันอาจจะเก่ามันอาจจะซีดก็ต้องซ่อมแซมกันใหม่ก็อาจเป็นไปได้หรือว่า ส่วนใดส่วนหนึ่งชำรุดเสียหายในบ้าน ที่อยู่อาศัยที่อยู่กันมานานเนี่ยอาจจะต้องซ่อมแซมกันใหม่ ก็เป็นไปได้ตามดวงดาวที่ขึ้นมามีอย่างนั้นนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ ฟืนไฟก็ควรจะระมัดระวังนะครับสายไฟต้องดูให้ดีให้เป็นพิเศษเพราะว่าในปีนี้เนี่ย สำหรับพี่น้องชาววันจันทร์เนี่ยธาตุไฟมัน อยู่ในภพที่ไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรนะครับยังไงก็ป้องกันไว้นะครับ นี่ครับคือเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาววันจันทร์นะครับขอบคุณครับท่านที่ติดตามโชคดีและมีความสุขครับ